มาแล้ว ด้วยยกมือดี
ไม่ได้กดเลยอ่ะ
กดไปไหนนะ
ๆอ๋อ จะอะไร ที่พอ
ลงไปหาหน่อยอ่ะ
อ๋อ ไป ทำให้ ครูเลยอะ
อย่าลืมนะ
แม่ทำไมเขาเปลี่ยน แม่เมื่อกี้ครู ครู
ทำไม
เขาเปลี่ยนครู
สวัสดีค่ะเด็ก
คุณครู
ๆสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับเด็กๆเฮ้ยสวัสดีครับคุณครู
ๆสวัสดีค่ะเด็กๆจำได้ไหมคุณครูอะไรเอ่ย จำได้ไหมคุณครูอะไร
รู้แล้วมันบอกว่ามันไม่ได้เลย
จำได้ไหมคะไม่ได้แล้ว เมื่อวานนี้ตั้งแต่เลย กุ้งนะคะ อนุบาลสามทับเจ็ด ใครสามทับเจ็ดยกมือหน่อย เข้ามากี่
ต้นกล้าต้นกล้าอยู่อนุบาลสองครับคุณครู
อ้าวต้นแก้วอยู่อนุบาลสองเหรอ
ตาทับสอง
อยู่อนุบาลสาม
เขาสอนสองทับเจ็ดบอมสอง สี่สามหนู
สองวัน
ขึ้นอนุ
อนุบาลสองครับไม่ใช่ไม่ได้ทับสองอ่ะ แต่
อนุบาลสอง
หนูอยู่อนุบาลสามหนูอนุบาลสองครับครู
ใช่ขึ้นมาแล้วครับ
อนุบาลสา
ต้นแก้วก็อนุบาลสามทับห้าครับ
ม ผมอนุบาลสามครับ
นะคะตอนนี้ทุกคนอยู่อนุบาลสามแล้ว พร้อมนะคะ วันนี้เปิดหน้าที่ สิบสอง
สามทับแปด
สิบสองนะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย
รีบเขียน
หน้านี้ไม่ยากเลย
ไปเลย
โอ้ไม่สิบสองแล้ว
นี้น้ำแข็ง
แข็ง น้ำน้ำ แม่สิบสาม
เปิดหน้าสองหน้านี้นะคะ
อันนี้เรา
น้ำแข็งตรงมหาลัย
เชื่อมโยงภาพสิ่งของสิ่งที่มีผิวสัมผัส
อ้าว
แข็งอะไร
โจทย์ฟังโจทย์นะคะเขาบอกว่า
น้ำแข็งมหาลัยอ่ะ
สิ่งต่างๆเรารู้สึกอย่างไร
อันนี้
คุณครูเรียกคุณครูดู
คือเขียนคำตามรอย
ไม่ต้องเก็บตามเรา
สิ่ง
วงกลมอะไรของครู
สัมผัสเหมือนกัน นะคะอ่ะภาพแรก
โอ้ย เบื่อตาย
เดี๋ยวภาพก่อนนะภาพแรกเป็นอะไรคะ
ยัง
เป็นอะไรคะ
ต้นฝัง
ใครรู้จักบ้างเป็นอะไรคะ
เรื่องอะไรวะ
ก้อนหิน
ฮะ
ยังไงคะถ้าเราสัมผัสแล้วมันจะเป็นยังไง
ภาพแรก หิน
เดี๋ยว
มันจะเป็นยังไง
ยังไม่ฟัง
เป็นยังไงหน้าก้อนหิน
แข็งเหรอ
แข็งอ่ะเขียนเลย แข็ง เขียนตามรอยปะ แข็ง
เลยก็ปฏิ
แล้วก็อันนี้นอ
อ้าวเขียนหรือยัง
ตามรอยแปะแปะว่า
เขียนก่อน
เร็วเขียนเร็ว
อ่ะเขียน
อ้าว เขียนเสร็จแล้วยกมือ
ได้แล้วเนี่ย
ก็ลงทะ
เออ
เบียนเป็น เอง
อ้าวเสร็จแล้วเด็กๆลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งสิลูก
เลยที่ตก หัวนั้นมอยกา
ดูรูปสิ อะไรที่แข็งบ้างฝั่งหนึ่งอ่ะว่าจับคู่จะอยู่สัมผัสแล้วเหมือนกัน
นุ่ม
อะไรแข็งบ้างคะ มีอะไรบ้าง
ไม่ได้หรอก
ไม้พรม แก้วน้ำร้อนแล้วอะไรอีก
ประตูลูก แล้วไปแล้วปิดประตู
อิฐบล็อก
ไม่กลัวเราปิดประตู
หน้าเป็นอะไรคะ แก้วน้ำแข็งอะไรที่เราสัมผัสแข็งเหมือนก้อนหินคะ
อี
เส้นจุดสีฟ้าจากก้อนหินหาก้อนหิน
เล่น
โยงตามเลยค่ะสัมผัสแล้วมันจะแข็งกลาง ทันไหมคะ
แม่สามได้แม่
แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยโยงอ่า
อ่าโยงทีละอันเลยนะ
อ่ะเขียนรอยให้เสร็จก่อนนี่ครูโยงแล้วน่ะดูครูดิ
ที่ดีดีของจริง
จากจุดมาหาจุด
อ่ะอาชิตลองเขียน
ไม้บรรทัดให้ด้วย จาก กัน
เขียนให้สวยดิตามรอยดิ ตามรอยไง
ไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
อ้าวที่สองแล้ว อะไรคะ
ที่สอง
ขาวขาวนิ่มๆเป็น
ที่สองมือ
อ่ะ
ว่าไงเพื่อนที่
เวลาเราจับมันจะเป็นยังไง
อ่าลูก
นะนี่มันเวลาเรียนนะ
เป็นยังไงคะ
อ่ะไปลูก
อ่านุ่ม อ่ะเขียนตามรอยนุ่มเลย
ไม่ต้องบอกฟ้อง
ใต้ภาพสำลีนะคะภาพที่สองนะลูก
อ่ะหนูพูดดิ พูดด้วย
ไหนนุ่ม
ไหนนุ่มอ่าเลยลงสำลีนะคะนุ่ม
ของ ข้างถูก
ครับครับ
กดกดไม้บรรทัด ไงแล้วก็กด
โจทย์
เสร็จแล้วเรามาดูอีกฝั่งซิอะไรที่เราจับสัมผัสแล้ว
อารมณ์ของเพื่อนๆ เป็นอย่างไรระบายสีภาพ
ครูคุณ
ได้
ก่อน
เหมือนกับ
ความนุ่มเหมือนกับสำลีบ้าง
การได้สีเดียว
อะไรเอ่ยใครตอบได้มั่งต้นกล้าตอบได้ไหมคะ
ไหม
ไหมพรมอ่าดีเก่ง
สองเก้าแปดหนึ่ง
ฟังครูก่อนเดี๋ยวฟังครูก่อน
มาก โยงเส้นเลยค่ะ
เอา
จากจุดตรงสำล
อะไรขึ้นไปี
ไปหาไหมพรมนะคะจับแล้วนุ่มเหมือนกัน
ห้าแปดหนึ่ง มีโมเจ นี่ดู
เสร็จหรือยังเอ่ย
แล้ว
แปดห้า อืม
เสร็จแล้วครับ
ยังครับ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
จะเล่นไหนแม่ อืม
อ้าวเสร็จแล้วไปภาพที่สามอะไรเอ่ย
แม่
ของชอบเลยค่ะอะไรคะ
จะไปนะ ไอติม
ไอศครีม ให้ความอะไรคะเวลาเราทานแล้ว
ไอศครีม เลยผมไม่ทน
เอาไม่ถูก
เย็น
ไม่ไหว
ชื่นใจไหม คำว่าเย็นใต้ภาพไอศครีมก่อนค่ะ
ผมไม่ไหวแล้วผมไปนั่งแต่แล้ว
ยายจะสอนให้นะคะเดี๋ยว
แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะจับคู่กับอะไรนะ
หนูจุด
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แก้วน้ำแข็งเขียนเสร็จโยงมาเลยค่ะ
ออก
น่ากลัว
อน
โอ้น่ากลัว
เสร็จหรือยัง
เลือดไหลเลย
นะคะอย่าเพิ่งคุยนะลูก
น่ากลัวเลือดไหลเลย
ยาย ยายให้กงจุด
อ้าวเสร็จแล้วคำสุดท้ายภาพสุดท้ายอะไรคะ
แต่กด
อ่าข้าวต้ม
นั่นแหละ ก็พอ
เป็นยังไงคะ
มันจะเล่นไหนนี่
ร้อนเขียนเขียนคำว่าร้อนเลย และอีกฝั่งภาพสุดท้ายแล้วโยงจับคู่กันเลยนะคะ
หน้านี้
เวลาจับของร้อนต้องระมัดระวัง
อาลา ลาอามา
ฟังคุณครูด้วยอย่าพูด
ลา อามา จะไปไหนอ่ะ ไม่ใช่เวลาร้องเพลง ไปทำอะไร
เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วหน้านี้เสร็จแล้วยกมือให้ดูหน่อย
แล้ว
ไปอีกหน้าหนึ่งไหวไหมวันนี้
เสร็จแล้วครับ
หน้าหนึ่งไหวไหมคะ
ใครเพื่อนอ่ะ
อ้าว
ผมช่วยกันใครเพื่อน
อีกหน้า ข้างๆกันหน้าที่สิบสาม
แม่ไม่ หน้าจอผม
ฟัง
แล้วเขาจะมองเงินผมได้ไงอ่ะมันไม่มีรูปผมเลยอ่ะ
ครูก็เขียนอยู่ก็เดี๋ยว ถึงเวลาครูส่งลิงก์มามันมีเนี่ยชี้อันนั้นมันคอมครูเขาครูก็ใช้คอมสอนไม่ต้องไปในนี่
เออเว้ย เอาแม่ทำไมมันทำไมมัน
ที่ใครอย่าไป
หน้านี้ใคร
ที่ใครจะไป
บอกว่า
ใจใคร
คุณ มันลบได้เลยพอกดปุ๊บมันก็ลบแล้วที่จะทำเมื่อกี้เนี่ย
หนูอย่าไปกดนู่นกดนี่
ฟังคุณครูแล้ว สีที่อารมณ์เหมือนกัน
มีเพื่อนเราป่ะ
เหมือนกัน
แม่เหมือนกัน
เสร็จแล้ว
เหมือนกัน
นี่ไงอารมณ์นี่ไงอารมณ์นี่ไงอารมณ์
เพื่อนแล้ว
อันนี้ก็ร้องไห้
ดูดูทีนี้
อันนี้ยิ้ม
หน้านี้หน้านี้แล้วนะ เขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนเป็นอย่างไร
เพื่อนเป็นอย่างไร
ให้ระบายสีภาพเด็กที่มีอารมณ์เหมือนกันด้วยสีเดียวกัน เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในแต่ละข้อมีสาม
แม่
ข้อ อารมณ์ใครที่เหมือนกันวงกลมเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไประบายสีที่หลัง ได้ไหมคะ
อืม
ได้ไหมคะ
ทีหลัง
อ้าวดูช่องแรก ดูซิมีอารมณ์อะไรบ้างเนี่ย
ดูในสมุดหนู
มีใครที่มีอารมณ์เหมือนกันบ้างเด็กๆลองดูสิคะ
เด็ก
มีภาพที่หนึ่งที่สองที่สาม
ร้องไห้
เออใครที่มีอารมณ์เหมือนกัน
ร้องไห้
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 ไว้ก่อนเลยร้องไห้
ร้องไห้
มีอารมณ์เหมือนกันพอวงแล้วภาพไหนที่วงกลมเด็กๆเดี๋ยวระบายสีนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูทางช่องไลน์กลุ่มของแต่ละห้อง ได้ไหมคะ
ครับ
มาดูข้อที่สองมีอารมณ์เหมือนกันบ้างดูสิ
วงกลม
นี่ไงครูก็วงแล้วไง
อันไหน
เขาเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกก่อน
ลองดูสิ
อันไหนเหมือนกัน อารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกันอันไหนเอ่ย มีร้องไห้ มียิ้ม มีโกรธหน้าบึ้งแล้วก็มียิ้ม อันไหนคะเหมือนกัน
ยิ้ม
อ่ะยิ้มอ่ะวงกลม
เขาไม่ให้วงกลม
ก็นี่ไงครูก็วง
อย่ากากบาทนะให้วง
ไม่ให้วง
เนี่ย
เนี่ยทำให้กระดาษดูขาดอ่ะ
ครับ
อันนี้อะไร
อ่ะข้อสุดท้าย
คือ
เลย
อันแรกโอ้
คืออะไรทุกอย่าง
ดูสิอารมณ์เหมือนกันอารมณ์อะไรคะ
ร้องไห้
ก็ไม่เกี่ยง
โกรธโกรธ
อารมณ์อะไรคะ
เขาไม่ชนะ
อ้าวโกรธค่ะอ้าววงกลมเลย โกรธ
เดี๋ยวมาระบาย
โกรธกับยิ้มอันไหนดีกว่ากันลูก
เขาวงแล้วเธอไม่วง
หน้ายิ้มหรือหน้า
เขาไม่วงเหรอยิ้ม
ยิ้มเออ
อ่ารอก่อน
ไม่หล่อไม่สวยเลยเนาะอ้าวเด็กๆคะเดี๋ยวเด็ก ๆ ระบายสีภาพที่วงกลมเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวส่งให้ทาง
วงกลม
ไลน์
ได้เหรอ
วันนี้ เดี๋ยวสิบโมงเราพบกันใหม่นะคะ นะคะเด็กๆอ่ะให้เวลาระบายสีนะคะเดี๋ยวสิบโมงเราเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เหรอ
เหมือนกันนะ